ลดความอ้วนเร็วมากหากกินสิ่งนี้ทุกวันนะครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆการลดความอ้วนมันไม่ยากก็แค่ออกกำลังกายกับคุมอาหารแต่พอลองทำแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันยากขึ้นมาทันทีเลยเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องต่อสู้คือนิสัยในการกินและการไม่ออกกำลังกายของเรานะครับผมก็เลยมีคำแนะนำง่ายๆนะครับข้อแรกนะครับเราเริ่มจากการดื่มน้ำก่อนตื่นมาตอนเช้าเนี่ยจริงๆแล้วร่างกายเราอะยังไม่ได้อยากได้พลังงานนะ ร่างกายเราขาดน้ำเพราะว่าตลอดการนอน แปดถึงสิบ ชั่วโมงของเราเนี่ยเราไม่ได้ดื่มน้ำเพิ่มเติมเลยร่างกายนะเอาน้ำไปดีท็อกร่างกายขับของเสียปัสสาวะออกมาจึงมีสีเข้มและเราก็คิดว่าเฮ้ย ร่างกายเราเนี่ยหิวแน่เลยเราก็เลยกินแต่เช้าเลยแต่จริงๆไม่ใช่ครับร่างกายอยากได้น้ำเข้าไปครับพอลองดื่มน้ำไปแค่สองแก้วแหละจะทำให้เรารู้เลยว่าเวลาการกินอาหารของเราเลื่อนตอนเช้าสามารถเลื่อนไปได้ถึง สิบ สิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงของวันนั้นเลยนะครับเพราะว่าจริงๆพอร่างกายได้รับน้ำเข้าไปเสร็จปุ๊บรู้สึกสดชื่นก็สามารถทำงานคิดทุกอย่างได้ตามปกติอย่างเช่นผมตอนนี้ครับผมดื่มน้ำไปสองแก้วแล้วผมก็เดินมาให้ความรู้เพื่อนๆเลยนะครับข้อที่สองนะครับคือการที่เราเนี่ยนะครับรับประทานผักเป็นอย่างแรกของแต่ละมื้อครับใช่ครับในอาหารเราเนี่ยจะมีหลายอย่างผมจะเก็บกินผักก่อนนะครับกินผักเข้าไปเสร็จรู้ไหมครับผักเนี้ยมันทำให้เกิดอะไรผักเนี้ยมันจะช่วยในการดูดซับไขมันที่ตกค้างอยู่ในลำไส้เราเคยมีความรู้อยู่แล้วนะครับว่าไขมันที่เรากินไม่หมดในมื้อก่อนหน้านี้จะค้างอยู่ในลำไส้ได้ สี่สิบ ชั่วโมงพวกนี้มันเป็นไขมันบางส่วนเราก็เอาใยอาหารนะครับจากผักผลไม้เนี่ยเรากินเข้าไปก่อนเลยให้มันดูดลำไส้เข้าไปแบบนี้นะครับมันก็จะดูดไขมันนะครับและแป้งส่วนเกินที่ตกค้างอยู่ข้อที่สามนะครับคือการกินไข่วันละ สี่ถึงแปด ฟองจริงๆแล้วร่างกายเราเนี่ยมีการใช้ซ่อมแซมอยู่เสมอนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยกินไข่เข้าไปวันละ สี่ถึงแปด ฟองใครกลัวไขมันสูงกินแต่ไข่ขาวอย่างเดียวก็ได้ครับกินเข้าไปไข่หนึ่งฟองจะมีโปรตีนประมาณห้ากรัมอยู่แล้วกินสี่ฟองได้ยี่สิบกรัมถ้าเรากินถึงแปดฟองก็จะได้สี่สิบกรัมนะครับถามว่าเยอะไหมไม่เยอะนะก็ยังไม่ถึงหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมต่อวันเลยสามารถกินได้อยู่แล้วพอเรากินเข้าไปเสร็จปุ๊บมันเข้าไปซ่อมแซมมันก็เลยทำให้เราเนี่ยนะครับหน้าตาสดชื่นขึ้นด้วยมีคอลลาเจนบนผิวหน้าไม่เป็นโรคกระเพาะอาหารแล้วก็ช่วยทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยไม่ฝ่อนะครับข้อที่สี่นะครับกินคาร์โบไฮเดรตที่ดูดซึมช้านะครับคาร์โบไฮเดรตที่ดูดซึมช้าเช่นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวหอมนิลข้าวโอ๊ตพวกนี้กินเข้าไปเป็นพลังงานหลักในมื้อแรกของแต่ละวันจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีพลังงานในการทำอะไรคิดอะไรนะครับได้ไปอีกอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงเลยเพราะตัวมันดูดซึมช้า หลายคนอาจจะมีประสบการณ์ว่ากินขนมปังแป๊บเดียวก็หิวแล้วกินน้ำหวานชากาแฟแป๊บเดียวก็หิวแล้วนะครับแต่พอเรากินคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ขัดสีเข้าไปนะครับมันมีใยอาหารค่อนข้างสูงมันทำให้ดูดซึมช้าลงพอดูดซึมช้าลงเราก็เลยกินควบคู่กับไข่กินควบคู่กับโปรตีนอื่นๆกินควบคู่กับผักและทำให้เราสามารถอิ่มไปได้ยาวๆ หกถึงแปด ชั่วโมงสบายๆนะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับลองเอาเทคนิคนี้ไปลองใช้ดูนะครับส่วนใครก็ตามที่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนนะครับสามารถพิมพ์ตัว Y กับตัว T นะครับแล้วก็เดี๋ยว Facebook จะส่งลิงก์ให้ก็ไปดูนะครับผมมีความรู้เกี่ยวกับสุขภาพและเรื่องอื่นมากมายเนี่ยมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คลิปให้เพื่อนๆดูกันฟรีๆเลยครับรักทุกคนนะครับผมหมอทีม Doctor Team สวัสดีครับ